อ่านะครับ ส่วนตัวนี้ก็มีหลายตารางหน่อยนะครับ ก็จะเป็น อันนี้ก็ไม่ก็มีเฉลยมาให้เหมือนเดิม เราก็แค่เรียนรู้จากตัวอย่างเนาะ ก็จะเห็นได้ว่าในตัวอย่างนี้เขาจะมีการจับมุมด้วยนะครับ อันนี้ก็จับอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยม โอเค เออเดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการหาทีละก้อนนะครับ อันดับแรกผมจะเริ่มจากก้อนนี้ ก้อนนี้จะเห็นว่า เอ บี เป็นศูนย์ ซี ดี เป็นศูนย์ แสดงว่าก้อนแรกนี้ต้องใส่บาร์หมดเลย A B C D บาร์ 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 ซึ่งอันนี้ก็จะมาตรงกับก้อนนี้นะครับ อ่า โอเค ตรงแล้ว ลบนะครับ พิจารณาก้อนที่สอง จะพิจารณาก้อนนี้ ก้อนนี้ เอ บี ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอันนี้นะครับ เราก็จะรู้ว่า เอ่อ อันนี้ เดี๋ยวนะ อันนี้จะมี A ตัวเดียวที่เป็นหนึ่งนะครับ นอกนั้นเป็นศูนย์ แสดงว่า A ไม่ใส่บาร์ นอกนั้นใส่บาร์หมดก็จะเป็น A B C D บาร์ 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 นะครับ ซึ่งเรามาดูว่าก้อนนี้มันก็จะมาตรงกับก้อนนี้นะครับ โอเค จบไป ส่วนก้อนต่อไปนะครับ ก้อนต่อไปพิจารณาก้อนนี้ นี่นะครับ นี่ อันนี้จะได้ว่า เดี๋ยวนะ ชุดนี้จะได้ว่า A เป็นบาร์ B ไม่ใส่บาร์ C ใส่บาร์ ใส่บาร์ แล้วก็ D ไม่ใส่บาร์นะครับ วิธีการเรียงก็คืออันนี้ อันหน้าแรกคือ C ต่อไปคือหนึ่งอย่างนี้นะครับ มันเรียงกันเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวนะ เราก็มาเช็คว่าไอ้ที่เราหาได้เนี่ยมันตรงกับอันไหน ซึ่งมันก็ตรงกับอันนี้นะครับ โอเค เหลือหาอันสุดท้ายก็คือหาอันนี้ หนึ่ง หนึ่ง นี่ก็จะได้เป็น A B C bar แล้วก็ D เรามาดูว่ามันตรงกับอันไหน ตรงกับอันนี้นะครับ โอเค เราหาทั้งสามก้อนได้แล้ว แล้วก็ตรงกับเฉลยเขาด้วยนะครับ อ่ะ ซึ่งเราจะเอาก้อนนี้มาลดรูปก่อน เพื่อที่จะให้ได้คำตอบที่สั้นที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวลอกโจทย์ A bar B C D A B C D A B B C D ก็ A B C D อืม เรามาดูว่าดึงตัวร่วมไหนได้บ้างนะครับ ก็สังเกตว่าโจทย์เขาออกแบบมาพอดีมากเลยนะครับ สังเกตว่าตัวที่เราจะสามารถตัดทอนกันก็จะมีตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ซึ่งถ้าโยงแบบนี้เราก็จะรู้โดยอัตโนมัติว่ามันก็จะเหลือก้อนข้างหลังนี่แหละนะครับ มันก็จะเหลือก้อนข้างหลังนี่แหละ อ่ะ โอเค โดย พอดึงตัวร่วมออกมาใช่ไหม มันก็จะเป็น B C D ในวงเล็บ A bar or A or กับ B C D วงเล็บ A bar or A อ่ะ ซึ่งเราก็รู้อีกแล้วแหละว่าถ้าอยู่ในรูปแบบนี้คือหนึ่ง นี่ก็คือหนึ่ง ซึ่งก็จะเขียน เอานี้ลงมาเขียนเลย เป็น B C D or อ่า B bar นี้ นี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อันนี้ อันนี้มีบาร์ด้วย อ่า โอเค นี่ก็คือมันก็จะ มันตัดทอนกัน เดี๋ยวนะ มันตัดทอนกันได้อีกไหม อ๋อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันมีอันนี้ด้วย มันมีบาร์นี้ด้วย ลืมเขียน นี่นะ นี่นะ เออ ถามว่ามันลดทอนกันได้อีกไหม มันลดทอนกันไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่เหมือนกันแล้ว ถ้าเราจะมองว่าเอาตัวนี้กับตัวนี้มาดึงใส่กันไม่ได้ เพราะว่าไอ้สองข้างหลังเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ไอ้สองตัวข้างหลังเนี่ย ฝั่งนี้ D มันไม่มีบาร์ ตัวนี้มันมีบาร์นะครับ ดังนั้นนี่ก็เป็นคำตอบสุดท้าย ก็มาดูว่าตรงเขาไหม ซึ่งก็ตรงนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ